ครับ สิ่งที่เราต่อสู้กันมาแล้วคนไปตายไปเจ็บไปติดคุกมากมายเนี่ย เราแสวงหาความยุติธรรมไม่ใช่เหรอ รังเกียจคำว่าสองมาตรฐาน ไม่เอากับคำว่าอภิสิทธิ์ชน แล้ววันนี้เป็นยังไงลอยหน้าลอยตาแบบขี้ข้า นะครับซึ่งเวลาฝ่ายตัวเองทำอะไรก็ถูกหมด บ้านเมืองมันจะอยู่กันแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับการได้ประกันตัวไม่ใช่เป็นเรื่องที่ นะครับที่ผมจะต้องไปแสดงความรู้สึกดีใจเสียใจ ก็ก็โทษจำคุกมันไม่ใหญ่กว่าที่พี่นเขาอธิบาย
ค่ะ
ก็โทษจำคุกยังไม่มีปัญญาขังเลยประเทศนี้ เอาอะไรกับวันนี้วันนี้มันเป็นศาลาวัดใจที่เราพูดเพื่อต้องการวัดใจให้เห็นว่า
นี่เผลอๆโทษทีเผลอๆศาลสั่งสั่งไม่ให้ประกันตัวในศาลอาจจะอายอีกรอบนะ
ค่ะ
ฮะ
อ่า
แล้วก็ไม่มีปัญญาขังอีกก็โทษจำคุกสิบสองปีขาดอายุความไปสอง
แล้วก็ไม่มีปัญญากลับ อืม
นับพร้อมไปหนึ่งเหลือแปดได้รับราชการลดโทษ
อืม
จากแปดปีเหลือปีหนึ่ง ยังไม่ขังได้ทักวัน ไอ้นั่นคำพิพากษาศาลฎีกา นั่นเป็นที่สุด
อืม
แล้ววันนี้เนี่ยครับแค่ด่านแรก
อืม
นะครับที่ต้องกดดันเนี่ยว่าคุณจะทำให้อับอายขายขี้หน้าไปยังไง เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
นะครับและผมเองก็อยากจะดูน้ำหน้าเหมือนกันว่า เดินสายแบบเดิมดิ
อืม
นะครับไปแสดงความยิ่งใหญ่กันแบบเดิมดิไปกวาดจังหวัดนู่นกวาดจังหวัดนี่ไป
อืม
นะครับซัดบ้านป่าบ้านในป่าไปผลไม้พิษต่อต้านรัฐประหาร
อืม อืม
ปลุกคนเอาเลย
อืมสัตว์กองทัพ
นะครับเพราะฉะนั้นอยากจะดูพฤติกรรมหลังจากนี้ไง ได้รับประกันตัวก็ยังต้อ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 งยังหลบบันไดหลังลงมาเหมือนกัน
อืม
มีอะไรสง่างามบ้างหรอ
หรือเพราะก็ไม่อยากจะเดี๋ยวเป็นประเด็นอีกพอพูดก็บอกเป็นประเด็นพอไม่ให้สัมภาษณ์ก็บอกไม่สง่างามไหมคะคุณจตุพร
อ่ะ เพราะว่าหลักใหญ่ใจความที่เราก็พูดเราพูดตามหลัก
อ่า ค่ะ
ตามหลักของคนที่ไม่ได้รับการประกันตัวถูกถอนการประกัน ต้องคำพิพากษาและติดคุกจริง นะครับบางครั้งขังไปแล้วสั่งปล่อยแล้วปรากฏเอามาขังใหม่นับผิด โดนมาหมดอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นณวันนี้เนี่ยนะครับ เราต้องการให้เห็นว่าให้คุณต้องเป็น เป็นนักในนะครับที่ต้องกล้าเผชิญในการต่อสู้บ้าง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนั้น คำว่าอภิสิทธิ์ชนนั้น ดูเสมือนหนึ่งว่าวันนี้ชนะความจริงไม่ใช่นะ
ไม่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 
ความศรัทธาของคนเนี่ยมันจางหาย
ค่ะ
ไอ้นักต่อสู้เนี่ยครับมันเดินเข้าสู่เรือนจำเนี่ยมันก็ต้องเป็นนักต่อสู้กันอยู่
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้นี่คุณยอมรับเอง ยอมรับในกระบวนการยุติธรรม
ค่ะ
มีความจงรักภักดียอมรับว่ากระทำความผิดจริง
อ่า
สำนึกแล้ว แต่พอได้รับการพักโทษพักโทษก็เป็นวิธีที่ประหลาดที่สุดอยู่แล้ว
อืม
ตอนที่อนุญาตให้มีการพักโทษเป็นบุคคลที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ใส่เฝือกคอออกมา ใส่เสื้อผ้าเองก็ไม่ได้กินข้าวเองก็ไม่ได้ลุกที่นั่งจากเตียงไปเก้าอี้ก็ไม่ได้
ค่ะ
ควบคุมหนักเบาก็ยังไม่ได้ วันนี้แข็งแรง ไม่รู้ว่าเราต้องมาอายแทนหรือเปล่า หรือว่าขบวนการประเทศนี้มันมันอะไรไม่ได้ นอนโรงพยาบาลตำรวจร้อยแปดสิบวันหัวหน้าหัวหน้าพยาบาลไม่เคยเจอ ญาตินานๆไปเยี่ยมครั้งคนไทยก็พร้อมจะโง่กันทั้งประเทศกล้องวงจรปิดก็เสีย
พัง
เอาอะไรกันนะประเทศเนี้ย
อืม
แล้วแล้วภาคภูมิใจชนะกันแบบนี้
อืม
ชนะภาคภูมิใจอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับสิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือว่า
มี ค่ะ
เราต้องการที่บอกกล่าวอารมณ์สังคมว่าไม่ได้ชนะอะไรเลย
ค่ะ
ความเป็นจริงนั่นเนี่ยนะครับผมในวันคดีมากๆสี่สิบคดีขึ้นศาลกัน
อืม
ไอ้ธาริศเพ็งดิตไอ้ถอนประกันทุกสัปดาห์ บางวันมันไปยื่นถอนผมไปต่อแถวหลังมันคัดค้านกันถอนประกัน บอกไอ้ธาริศ นักหนาเนี่ยตอนพี่ไม่เข้าใจผมว่าเอาเราก็ทำหน้าที่กันไปมันยืนแถลงข่าวถอนประกันผมผมไปยืนข้างมัน เอามึงกวนตีนกูกูกวนตีนมึงเอาเอากันขนาดนั้น
ค่ะ
คือหมายความว่า เราเนี่ยนะครับสารพัดที่จะโดน
ค่ะ
นะครับวันนี้ปรากฏว่าหนีคดีมาสิบเจ็ดปีเนี่ย
อืม
แค่เรื่องที่มาตามอัยการสั่งฟ้องเนี่ย
อืม
เราถูกฟ้องไม่กี่คดี
อืม
ก็ไม่เคยที่จะหลบหนีหนี
ค่ะ
นะครับโวันนี้เรื่องใหญ่โวหน้าแตกหน้าแหกคอวิเคราะห์การเมืองผิดหมด
อ่า
นะครับ จะไปวิเคราะห์ยังไงจะให้นั่งวิเคราะห์บอกว่าคนที่มีพฤติกรรมหลบหนีเนี่ย คนที่ต้มศาลบอกว่าไปดูกีฬาโอลิมปิกถึงสิบเจ็ดปีเนี่ย นะครับคนที่ต้องคดีลักษณะเดียวกันถึงสิบเอ็ดคดีเนี่ย
ค่ะ
ยังไงต้องได้ประกันที่
อืม
เรามานั่งพูดเขาบอกว่าคุณคุณไปเรียน เรียนกฎหมายอะไรมาเนี่ย
ถ้าถ้าถ้าจะวิเคราะห์แบบนั้นนี่มันต้อง มันต้องมีความเชื่อว่าเขา เขากลับเนื้อกลับตัวยกเลิกสันดานเดิมนะ
ค่ะ
แต่ว่าที่ผ่านมาไม่เห็น
ค่ะ
อ่า
มันเป็นการวิเคราะห์มันไม่ใช่การยืนยัน
อ่า
เออฉะนั้นไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่องชัยชนะอะไรต่างๆคำเยินยอของพวกคนโง่ก็ไม่มีความหมายใช่ไหม
ค่ะ
ก็ดีเรามานั่งเราเรียนกฎหมายมาเนี่ย พี่น้อง คนที่หนีคดี
เออ
คนที่ต้มศาลเนี่ยทำลักษณะเดียวกันซ้ำหลายคน ยังไงต้องได้รับการประกันตัวคนเขาด่าแม่กันทั้งบ้านทั้งเมือง
ถ้าถ้าพฤติการที่ผ่านมาจะเอามาวิเคราะห์ไม่ได้งั้นวิเคราะห์ใหม่ไหมคะว่าดีลใหม่มันเริ่มเกิดขึ้นแล้ว
คือคืออย่างนี้อย่างไรก็ตามนะ
ค่ะ
ผมเนี่ยก็ เคารพดุลพินิจศาล
ค่ะ
มันก็เปิดประตูตั้งแต่อัยการไม่คัดค้าน
ใช่ใช่
อ่า
การประกันตัวแล้วแหละ
ค่ะ
นะครับเพราะเพราะฉะนั้นแม้ว่าการบรรยายคำฟ้องเนี่ย
อืม
บรรยายแรงนะ
อ่า
นะครับแต่ว่านี่นะครับผมไม่ต้องการอธิบายเพื่อเป็นการทำซ้ำนะ
ค่ะ
แต่เพื่อที่จะบอกว่านะครับบ้านเมืองเรามีปัญหาจริงๆ
ค่ะ
และท้ายที่สุดอารมณ์ของคนรุ่นใหม่
อืม
นะครับที่ซึ่งเราต้องจัดการทางความรู้สึกแหละ
อืม
การแก้ไขปัญหาเนี่ยก็คือต้องการสร้างความยุติธรรมให้เสมอภาคนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามเนี่ยนะครับที่ไปสร้างความไม่เสมอภาค ก็ไปสร้างอารมณ์ความรู้สึกให้เกิดขึ้นกับกลุ่มคนหนึ่ง
อืม
ซึ่งจะยิ่งจะแก้ไขปัญหายาก
ค่ะ
เราไม่สามารถผลักใครเนี่ยนะครับออกนอกประเทศกันได้
ค่ะ
แต่ความยุติธรรมให้คนเกิดความเชื่อมั่นเนี่ย
อืม
ไอ้นั่นนะครับคือจะรักษาความสมดุลของชาติบ้านเมืองกันเอาไว้ได้
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับผมก็อยากจะพิสูจน์กันเป็นตอนๆว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะเลี้ยงหลานไหม
อ้าว เมื่อเช้าคุณอุ๊งอิ๊งโพสต์ภาพใน
อ่า
ไอ จี คุณผู้ชมดูนะคะซึ่งอาจจะสะท้อนว่านี่คุณทักษิณเลี้ยงหลานแล้วหรือเปล่านะคะ
อ่า อ่า
ก่อนที่คุณทักษิณเนี่ยจะไปที่ศาล
นี่คือบอกมาเมื่อเก้าเดือนที่แล้ว
ค่ะ เดี๋ยวมีมีภาพอีกนะคะ
เพราะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันสำคัญนั้นเนี่ยนะครับเอาละไม่ต้องลง
ค่ะ อ่า
นะครับสิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือหมายความว่า เราเองต้องการจะบอกว่าเอาเอารูป
ค่ะ
เราต้องการที่จะบอกว่า พูดอะไรไว้
อืม
อืม
ขออนุญาตใครอ่ะ
ใช่ใช่
ว่าขออนุญาตกลับมาเลี้ยงหลานผม อายุผมแก่แล้ว ขออนุญาตนะครับ ถ้าเก้าเดือนทำอย่างนี้วันนี้ก็จะมีปัญหา
อืม
นะครับถ้าเก้าเดือนทำตามที่บอกขออนุญาตกลับมาเลี้ยงหลานผมแก่แล้วเนี่ยผมขออนุญาตครับจะไปพูดที่เมืองนนท์อ่ะ หรือจะไปที่พูดที่โคราชอ่ะ หรือแม้แต่กระทั่งที่นนทบุรี หรือแม้กระทั่งการเจรจาชนกลุ่มน้อย ไอ้รัฐบาลพลัดถิ่น ของพม่าหรือไปพบนายกอันวา เพราะฉะนั้นหลักใหญ่ใจความนั้นเนี่ย คือเรื่องคำพูดของคน
ค่ะ
เราสังคมนี้ถ้ามาสรรเสริญคนตระบัดสัตย์คนไม่รักษาคำพูดเนี่ย เราบ้านเมืองนี่อยู่กันยากก็ต้องรบกันไปอย่างเงี้ย แล้วบ้านเมืองมันจะพัฒนาแก้ไขกันได้ยังไง
อืม
ไม่สามารถแยกแยะดีกับชั่ว ถูกกับผิดกันได้ นะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่หมายความว่า จะนะครับจะชนะเพราะว่าวันนี้ได้ได้ไปที่ศาล และได้รับการประกันตัวที่เหลือทายผิดหมดเลย ชนะชนะอะไรชนะอะไร นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทุกอย่าง ตั้งแต่ยี่สิบสองสิงหาคม
ค่ะ
ปีหกหกเนี่ย ต้องแลกมาด้วยความศรัทธา
เออใช่
วันนี้ได้ศรัทธาเพิ่มไหมแบบเนี้ย เอาผมถามก่อนเอาความรู้สึกของคนวิญญูชนเอา นะครับว่าได้ไหมความศรัทธา ความศรัทธามันแลกมากับความกล้าหาญ ความศรัทธานี่มันต้องแลกด้วยความเห็นจิตเห็นใจคนอื่น
ค่ะ
ที่เขาบาดเจ็บล้มตายเขาสูญสิ้นอิสรภาพอยู่ ที่ตัวเองจะต้องซึมซับนะครับแน่นอนที่สุดนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม แม้กระทั่งทุกอย่างเป็นไปด้วยความรวดเร็วแบบฉับพลันสายฟ้าแลบกันหมด แต่ว่าอย่างไรก็ตาม นะครับมันก็จะสร้างปัญหาใหม่ขึ้นมากันโดยตลอด
ค่ะ
แต่ผมก็ต้องการจะพิสูจน์เหมือนกันว่า หลังจากนี้สถานการณ์จะอยู่กันไปอย่างไร
อืม
เพราะเนี่ยนะครับ คือถ้าเดินเพ่นพ่านเหมือนเดิมเนี่ยนะ ไอ้นี่ปลุกกระแสเร็วมากนะ
ค่ะ
นะครับผมก็อยากทายท้าต้องการจะพิสูจน์เอามีความมั่นใจนักหนาก็เชิญปลุกเลย
อืม
นะครับก็ปลุกกันมานะครับว่าว่าจะเดินกันไปได้ถึงไหนอย่างไร
อืม
สองเนี่ยนะครับเรื่องกรณีเศรษฐาทวีสินก็เหมือนกัน
ค่ะ
ว่าท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไร เพราะเนี่ยนะครับคือทุกอย่างเนี่ย ถามว่าเนี่ยนะครับถ้าไม่ไปแลกไม่ไปดิวไม่ไปอะไรกันมาตั้งแต่ต้นน่ะ มันเกิดรัฐบาลแบบนี้ไม่ได้หรอก
ค่ะ
ลองอธิบายสักคำเอาคนโง่ที่สุดตรงนั้นก็ได้ ไอ้ร้อยห้าสิบสองสวเนี่ยมันพิศวาสอะไรพรรคเพื่อไทย
ไม่มีทางเลย
ไอ้พรรคเพื่อไทยนี่ตอนนี้ยังพูดผลไม้พิษต้นไม้พิษ ไอ้เผด็จการ ด่าทุกวัน ไอ้พวกนี้หน้าโง่ถึงขนาดเขาชอบคนที่ด่าเว้ย
<laughs> อยู่ก็ยังอยู่ด้วยกัน
อ่ะ รวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐยังไงก็ไม่จับมือ นะครับแล้วก็ให้สื่อมวลชนบันทึกให้ดูหน้า ปิดสวิตช์ เห็นไหม แล้วแล้วซ้ายที่สุดยังไง
ก้าวไกล
เพราะฉะนั้นพอเดินมาถึงจุดนี้เนี่ย เราเองก็แลเห็นว่าการตัดสินใจแก้ไขปัญหาชาติแบบนี้เนี่ย เป็นการแก้สิ่งหนึ่งเพื่อจะมาสร้างปัญหาใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมนะ
ใช่
เพราะท้ายที่สุดที่อ้างนี้นะครับที่มาพูดกันมานี่ผมก็ไม่เชื่อกิ่งฟันมาตั้งแต่ต้น ว่าจะเอามาสู้ก้าวไกลสู้ยังไงก้าวไกลคะแนนก็ได้ความนิยม แม้กระทั่งนี่เขาโดนยุบพรรคอีกคนหนึ่งอีกสิ่งหนึ่งสมมติว่ารอดเนี่ยเห็นไหมเขาก็ยิ่งใหญ่กว่าเดิมอ่ะ
ใช่
คือไอ้ไอ้แบบนี้ไม่ใช่ไปไปไปสู้กับเขา แต่ไปสร้างเขาไว้
อืม
เห็นไหมการกระทำต่างหากไปสร้างเขา นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ คือผมเองก็ไม่ได้มองเห็นว่า ข้างหน้าในประเทศมันจะดีอะไรขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
เก้าเดือนที่ผ่านมาบริหารประเทศเป็นอย่างนี้ ที่บริหารประเทศจนกระทั่งคนคิดถึงพลเอกประยุทธ์อ่ะ ไอ้นี่คือความเฮงซวยที่สุด คือคือหมายความว่า บริหารประเทศยังไงพลเอกประยุทธ์ได้รับความนิยมขึ้นมามากกว่าตัวเอง เพราะฉะนั้นหลักใจใจความที่สำคัญคือว่า คือถ้าคนในชาติบ้านเมืองนั้นเนี่ย ไม่เอาประเทศเป็นหลัก วันนี้เลยนะครับดูเสมือนหนึ่งโอ้ระริกระรีโอ้โหเป็นชัยชนะอะไร นะครับลองไปถามหน้าเจ้าตัวรู้สึกภาคภูมิใจไม่ชัยชนะแบบนี้เนี่ย เพราะนี่นะครับเราเองต้องการจะแลเห็นว่า หลักการของบ้านเมืองเนี่ยนะครับ มันควรจะปฏิบัติอย่างเสมอภาคกัน และเราก็แลเห็นอะไรกันนะครับว่าความไม่เท่าเทียมมันมีปัญหา
อืม
นะครับและวันนี้เนี่ยนะครับมันไม่ใช่ว่าประชาชนถ้าประชาชนไม่แยกผิดชอบชั่วดีเนี่ย ประเทศเนี่ยนะครับประเทศใดมีเนี่ยนะครับมีรัฐบาลเฮงซวยได้เพราะมีประชาชนเฮงซวยนะ
ใช่ใช่
อืม
ถ้าประชาชนมีความเข้มแข็งเข้มเข้มแข็งเนี่ยเราจะไม่มีวันได้รัฐบาลเฮงซวย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุด คือความตื่นตัวของประชาชน นะครับและที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ยนะครับถ้าทีมปฏิบัติการ ไอ โอ วางแผนที่จะสู้กันเนี่ยผมว่างเยอะนะผมจะบอกให้ <laughs> แต่ผมมีวิธีฟาด นะครับเดี๋ยวจะหนักกว่าเดิมผมจะบอกให้ไอ้สองปียังไม่เข็ดอีกอะ
ค่ะ อืม
นะครับไอ้นี่เขาหอมปากหอมคอกันอยู่นะนะครับเดี๋ยวจะลากเข้ามาอีกเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันสำคัญที่สุดคือว่า เราเองเห็นผลข้างหน้าเนี่ย ดิจิตอลวอลเล็ตก็กำลังจะทำความชิบหายกับประเทศ
ใช่ใช่
บ่อนคาสิโนก็จะสร้างความชิบหายกับประเทศ แลนด์บริดจ์ก็จะสร้างความหายนะให้กับแผ่นดิน
ค่ะ
เรายอมกันไหวอะ
อืม
นะครับคือหมายความว่าประเทศเราจะปล่อยกันแบบนี้
ค่ะ